แล้วคุณอย่าไปฝืนนะถ้ามันบางมากอย่าไปสู้สองนะ เงินหมุนเวียนไม่พอกิจการนี่คือเรื่องใหญ่มากเวลาผมจะถามแล้วจะเช็คว่าผู้ประกอบการโอเคกับเรื่องนี้ไหมผมจะถามคำถามแรกหนึ่งเงินสดอิสระในบัญชีของกิจการมีอยู่เท่าไหร่ตอบได้ไหม ผู้ประกอบการควรจะตอบได้ ควรจะตอบได้ มีเงินสดอิสระอยู่เท่าไหร่ สอง เงินที่เราจะต้องใช้หมุนเวียนกิจการในแต่ละเดือนนะครับมันประมาณเท่าไหร่ต้องตอบได้ฮะ เราจะมาบอกว่าโอ้ยเราโยนให้ฝ่ายบัญชีดูไม่ได้อะคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณต้องเห็น เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ได้ว่าเงินสดที่มันมีเงินสดอิสระใช้คำว่าเงินสดอิสระนะครับไม่ใช่เงินสดในบัญชีนะ เงินสดอิสระหมายความว่าตัดออกจากภาระจ่ายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้การค้าการจ่ายดอกเบี้ยอะไรต่างๆแล้วเป็นสดอิสระเท่าไหร่ และคำถามต่อมาคือเงินหมุนเวียนกิจการเท่าไหร่ คนจะทำแบบนี้ได้ต้องทำประมาณการกระแสเงินสดอยู่ตลอดเวลา จำคำนี้ไว้เสมอนะธุรกิจขาดทุนไม่ตายนะ แต่ขาดเงินตายเลย ธุรกิจที่เจ๊งเนี่ยต้องเลิกอ่ะมันไม่ได้ขาดทุนบ้าขาดทุนก็ยังไปได้ถ้ายังมีคนเชื่อยังให้เรายืมเงินจริงไหมฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คนยืมก็ไม่มีเครดิตการค้าจากซัพพลายเออร์ก็ไม่ยอมแล้วอ่ะเพราะพี่จ่ายไม่ตรงอ่ะพี่เชื่อถือไม่ได้อ่ะเงินไม่เข้าตายฮะ ตาย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงบางทีเราเห็นธุรกิจ OR เราไม่รู้หรอกคำคำหนึ่งที่ผมบอกพูดไปแล้วก็จะ shot feel พวกเราคือเวลาเราพูดกันธุรกิจนี้100 ล้านธุรกิจนี้รายได้1,000 ล้านผมถามกำไรเท่าไหร่ และกำไรที่เป็นเงินสดเท่าไหร่นี่คือหัวใจ จริงไหมฮะ ยอดขายยังกินไม่ได้นะต้องไปตัดทุกสิ่งทุกอย่างก่อน สามเนี่ยใช้แหล่งทุนผิดประเภท อันเนี้ยผมเห็นตัวอย่างเยอะที่สุดคือสินเชื่อประเภทหนึ่ง เวลาคนทำธุรกิจครับมักจะเมื่อทำธุรกิจไปสักปี2ปีเนาะเรียกว่า ธนาคารเริ่มเชื่อถือแล้วก็จะให้เอาหลักทรัพย์ไปวางค้ำประกันแล้วก็ออกสินเชื่อออกมา ที่เรียกว่าเป็นสินเชื่อ OD เอาตัวเร็วก่อนวันนี้เวลาน้อย OD หรือ Overdraft หรือสินเชื่อวงเงินเบิกเกินบัญชี สินเชื่อตัวนี้มีปัญหาสุดๆเพราะหลายๆคนเนี่ยมักจะเอาสินเชื่อนี้ไปใช้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ซึ่งมันผิด บางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกเป็นเงินก้อนแล้วก็เป็น period ของการผ่อนชำระยาวอาจจะดีกว่าวงเงินแบบนี้ แล้วส่วนใหญ่ทำยังไงฮะเอาวงเงินแบบนี้ไปใช้ผิดประเภทนี่ล่าสุดผมเจอเคส ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านยา นะครับสาขาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เอาบ้านนะครับมูลค่าแพงพอสมควรเข้าไปแล้วก็ได้วงเงิน OD ก้อนใหญ่มาหลายสิบล้าน จากนั้นก็เอาเงิน10 กว่าล้านนั่นนะไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มั่วไปหมด OD มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ คุณยืมไป 10 ล้าน คุณเอาออกมาจากบัญชี 10 ล้าน เอาไปทำกิจกรรมอะไรของคุณไม่รู้ สิ้นเดือนก็จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียว เราก็รู้สึกว่าเป็นไงฮะอ่ะก็จ่ายแค่ดอกเบี้ยก็หมุนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วคุณไปอยู่กับธุรกิจที่เป็นไงฮะ เคสอสังหาริมทรัพย์มันไม่ได้ขายง่ายไม่ใช่ปลาทูนี่ ถูกไหมสุดท้ายก็เลี้ยงหมุนไม่ไหวแล้วก็ตึงแล้วก็พังกลายเป็นธุรกิจดีๆ ธุรกิจหนึ่งที่มันไปได้ พังเพราะความพยายามจะทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่รู้เรื่องการเงิน อย่าทำเยอะมากครับ แบบนี้เยอะยังไม่นับรวมเรื่องความไม่รู้อะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่น คุณขายของได้ออเดอร์ใหญ่ๆ